สวัสดีครับ ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ พบกับผม ก็ยินดีต้อนรับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ มาพร้อมกับสายลมท่านผู้ชม ลมโชยมาก็พัดพาเอาความเย็นความหนาวมาด้วย คลิปนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาชม ป่าดิบชื้น ช่วงหน้าลม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าเห็บครับท่านผู้ชม เห็บเริ่มมีแล้วนะครับ เห็บลมตัวเล็กๆ ครับท่านผู้ชมก็ขอเวลาสัก 5 นาที 10 นาที <laughs> ขอเวลา 3 นาที ท่านผู้ชมดูเถาวัลย์ย่านนี้นะครับนี่ แปลกนะครับที่ทำไมจะต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ ทำไมจะต้องเป็นเกลียวท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามตามธรรมชาตินะครับนี่ ดูให้ถึงโคนที่ว่าโคนเป็นมาอย่างไรนะครับนี่ โคนก็ปกตินะครับนี่ แต่ว่าไปด้านบนนี่จะ ตรงนี้ทำไมสร้างความสวยงามไว้นะครับนี่ สร้างความแปลกใหม่ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ ดูพื้นดินดีครับท่านผู้ชม เริ่มที่จะมีความแห้งแล้งขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลทับปริก อำเภอเมืองครับ จังหวัดกระบี่ แหล่งถ่านหินถิ่นหอยเก๋า เขาตะงาน ลำธารสวย รวยเกาะ เพาะปลูกปาล์ม งามหาดทรายใต้ทะเลสวยสด มรกตอันดามันนะครับท่านผู้ชม ก็พาท่านผู้ชมมาชม สิ่งมหัศจรรย์ ในป่าดงดิบนะครับนี่ ก้อนหินก้อนนี้ใหญ่ไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเถาวัลย์นี้ข่มไว้ <laughs> ท่านผู้ชม เถาวัลย์กดไว้นี่ หินไม่สามารถที่จะงอกเงยได้เลยนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เป็น เขตอิทธิพลของ เถาวัลย์สร้างความสมดุลให้กับธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเห็นเถาวัลย์ระโยงระยางเลยนะครับนี่ บ้านที่บ้านท่านผู้ชมอยู่ ฝนตก บ้างหรือเปล่าครับ อากาศหนาวขนาดไหนลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ แต่ที่จังหวัดกระบี่ก็ถือว่ายังสบายๆ ถือว่าอากาศ ไม่ร้อน แล้วก็ไม่หนาวจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสภาพป่า ดิบชื้นนะครับ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ ที่อยู่ในป่า ดิบชื้น ที่อยู่ในป่าดงดิบ ท่านผู้ชมดูลักษณะหิน ที่เป็นรูพรุน แต่ไม่รู้นะครับว่าที่พรุนนี้เกิดจากน้ำฝนเกิดจากน้ำ หรือ เกิดจากการผุกร่อน ท่านผู้ชมดู ลม แล้วก็ขณะนี้ ฝนเริ่มที่จะทยอย มาบางๆนะครับนี่ ลมหนาว ขณะนี้ถือว่าอากาศดีมากเลยทีเดียวท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็น อาทิตย์แรกๆ ที่มีลมมา แล้วก็มีฝนบางๆ ในพื้นที่ ป่าดิบชื้น ก็กำลังจะ แห้ง ด้วยกระแสลมนะครับท่านผู้ชม แต่พวกพันไม้พวกนี้ยังอยู่เกาะก้อนหินอย่างสบายสบายท่านผู้ชม ลมจะเริ่มพัดแรงๆก็ประมาณสัก บ่ายสองบ่ายสามนะครับ ลมเริ่มที่จะแรง วันนี้ท่านผู้ชมไม่เห็นยุงสักกระตัวเดียว หรือว่าจะครบรอบ7 วัน ท่านผู้ชม ดูต้นไม้ต้นนั้นขึ้นบนก้อนหินนะท่านผู้ชม แต่เขาก็ขึ้นอยู่ได้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม มีแต่ก้อนหินแต่ว่าต้นไม้นี่สามารถที่จะ อยู่บนก้อนหินได้นะครับนี่ อยู่บนก้อนหินจริงๆนะครับ นี่ไม่ใช่จินตนาการนะครับนี่คือชีวิตจริง นี่ ก้อนหินทั้งเพ ตรงนี้ นี่คือการดำรงชีวิต ของต้นไม้แต่ละต้น ที่หล่นจาก เรือนยอด ที่เป็นเมล็ด ตกลงมา แล้วก็มาขึ้นบนก้อนหินท่านผู้ชม แต่ก็สามารถที่จะ ยืน ลำต้นได้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับ ก็อีกไม่ กี่วันนะครับ ก็จะถึง คริสต์มาส ก็จะถึงปีใหม่ท่านผู้ชม ถือว่าเวลาไปเร็วจริงๆนี่ท่านผู้ชมนี่ต้นนี้ก็อยู่บนซอกหินนี่ต้นไม้นี่ แข็งแรงนะครับนี่ ผมโยกแล้วไม่ขยับเขยื้อนเลย แสดงว่ารากไม้ที่ชอนชัยไปตามก้อนหินนี้ บางช่วงก็เป็น ที่ มีรากเข้าไปแล้วก็ใหญ่โตขึ้นก็ทำให้หินนั้น ตรงนั้นก็เป็นช่องที่เต็ม รากก็ออกเต็ม ก็เป็นอันว่า ใหญ่ครับช่อง ที่รากไม้ไปนะครับ ก็ถือว่าเกิดความแข็งแรงขึ้นมาทันที รากนี้ เป็นรากหากินหรือเปล่าเอ่ยนี่ นี่ลงมาถึงดินแล้วนะครับนี่ ก็ถือว่า เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เฉพาะแต่รากใหญ่นะครับมีรากเล็กๆก็มี เพราะว่าต้นไม้นี่มีรากแก้วรากแขนงและก็รากฝอยนะครับแบ่งหน้าที่การทำงาน ดูต้นไม้ต้นนี้แล้ว พินิจพิเคราะห์ ถ้าคิดไปแล้วก็เหมือนกับ มนุษย์คนเรานั่นเอง ท่านผู้ชม ไม่ใช่เฉพาะแต่ต้นไม้ที่ขึ้นโดดเดี่ยวเท่านั้น สิ่งที่มาพาดพิง ก็มีสิ่งที่มาเบียดเบียนก็มี สัตว์ที่เป็นศัตรูก็มีท่านผู้ชม อย่างอื่นที่มาพาดพิงก็คือต้นนี้ท่านผู้ชม มาพาดพิงต้นไม้ มาอิงอาศัย แล้วก็ไต่ไปข้างบนท่านผู้ชม จะเห็นว่าไต่ขึ้นไปข้างบน ที่ เปรียบเหมือนมนุษย์ ก็มีหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตรงนั้นเป็นโพรง ตรงนี้เป็นโพรงท่านผู้ชม <coughs> แล้วก็มีร่องรอยที่สัตว์เข้าไปคุด และอาศัยอยู่ ก็ถือว่าด้านในก็เป็นถ้าหากว่าเป็น มนุษย์ ก็น่าจะ เป็น โรคในช่องท้องท่านผู้ชม <laughs> ก็มีแต่ เป็นโพรงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก็ต้นไม้ก็พยายามที่จะพัฒนาเนื้อเยื่อขึ้นมาเรื่อยๆก็ใช้ชีวิตแบบ ถือว่าใช้ชีวิตแบบโหดๆเลยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตรงมุมนี้ ก็เป็นคล้ายๆกับเท้าแสนปมนะครับนี่เป็นปมเป็นปุ่มเป็นปมเนี่ยเท้าแสนปม ก็แสดงว่าเป็นโรคผิวหนังนะครับนี่ เป็นโรคที่เปลือกไม่สมบูรณ์ท่านผู้ชม นี่คือ เปรียบเทียบ กับมนุษย์เรานะครับ ต้นไม้ต้นนี้แข็งแรงนะครับนี่ไม่ขยับเขยื้อนเลย มาอิงอาศัยกับต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นแผล เนื้อในไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่คือ ต้นไม้ต้นนี้จะต้องมีการต่อสู้อย่างทรหด มากเลยทีเดียว แล้วก็ลงมาตรงราก คำยันหรือว่ารากปูพรท่านผู้ชมนี่ เริ่มที่จะเป็นรูมากขึ้น นี่ จนกระทั่งมาถึงดินเลยนะครับนี่ แต่ว่าส่วนที่ดีก็มีนะครับนี่ ส่วนที่ดีที่สมบูรณ์ก็มีนี่ส่วนนี้จะได้ช่วยกันอาศัย พยุงลำต้น ตรงนี้เป็นเฟิร์นมอดเฟิร์นนะครับหรือไลเก้นนะครับ ที่เกาะสีเขียวๆนี่ เป็นดวงดวงดวงคล้ายๆกับ เกลื่อนนะครับนี่ ไลเก้น เดี๋ยวไปดูด้านนี้ มาดูด้านนี้ท่านผู้ชม ไม้ต้นนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะ นี่คือสภาพ โคน นี่ ด้านฝ้ากนู้นเป็นโพรง แต่ว่าฝ้ากนี้ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์แต่ว่าพื้นผิว เปลือก ดูแล้วน่าจะไม่สมบูรณ์ 100% นะครับนี่ ดูต้นไม้ต้นนี้แล้วท่านผู้ชม ด้านบนก็มีเป็นโพรง มีเถาวัลย์ มีตะปุ่ม แล้วก็ลงมาด้านล่างก็มีตะปุ่มแล้วก็เป็นโพรง ด้านในที่ติดกับพื้นดิน ทั้งรากคำยันหรือว่ารากปูพร โดยธรรมชาติแล้วท่านผู้ชมต้นไม้แต่ละต้นนี้ ไม่มีขาเดินนะครับ เหมือนมนุษย์ ไม่มีแขนเหมือนมนุษย์ ที่เวลากระรอกกระแตหรือว่าสัตว์ต่างๆเข้ามากัดแทะ ผิวเปลือก กัดแทะ ตามโคนนะครับ สะบัดไม่ได้นะครับต้นไม้ เดินหนีก็ไม่ได้ ต้องอยู่เฉยๆนี่คือ ชีวิตของต้นไม้นะครับ แต่ ธรรมชาติของต้นไม้ก็สามารถที่จะผลิตสาร ของแต่ละต้น มาทดแทนในการหนีในการสะบัด ในการที่เวลาศัตรูเข้ามาก็คือ ผลิตสาร ต้นไม้แต่ละต้นนั้น ชิมแล้วอาจจะมีรสขม บางต้นอาจจะมีรสฝาด ท่านผู้ชม รสชาติจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะสารต่างๆเหล่านี้ ต้นไม้ผลิตมาเพื่อที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้สัตว์ต่างๆเข้ามากัดมาแทะ สัตว์บางชนิดเข้ามาแทะแล้วถึงกับเมาเวียนหัวหน้ามืดตาลายหล่นปลุกลงเลยนะครับ กินไม่ได้เมา ก็ถือว่าต้นไม้ต้นนั้น หรือต้นที่ถูกกินนั้นก็รอดไปนะครับ นี่คือต้นไม้สร้างสารต่างๆ เพื่อมาป้องกันตัวเอง ในเมื่อเดินไม่ได้ไม่มีแขนมีขา ก็จะสร้างสารมาป้องกันตัวเองประมาณนี้เลยครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณที่กดติดตาม ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ ก็จะพยายามที่จะสร้างสรรค์เนื้อหาที่เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้และสัตว์ป่า หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน แต่เหมือนอย่างว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การทำความบันเทิงแบบนี้ก็มีกันหลายรูปแบบนะครับ ก็ถ้าหากว่าเป็นคลิปที่ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ก็ต้องขออภัยนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามให้ลุง สะวิสห์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ กริ๊งกริ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย